ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเรานะครับผมทาง YouTube ได้นะครับ PICKPACK Packaging นะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อรับรู้ข่าวสารใหม่ๆจากทางเราได้ก่อนใครเลยนะครับ มีข้อดีอีก 2 ข้อจะจัดวางง่ายนะครับด้วยทรงที่มันเป็นขวดเหลี่ยมแพ็คของขนส่งหรือว่าขนย้ายเนี่ยเวลาเรายัดลงกล่องเนี่ยมันค่อนข้างคำนวณง่ายแล้วก็แบบแน่นกว่าขวดกลม PICKPACK สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับออดี้เช่นเคยนะครับผมกับรายการ PICKPACK Review นะครับผมวันนี้ผมก็จะมีนี่นะครับเป็นกระปุกแก้วนะครับผมสำหรับวันนี้กระปุกแก้วทรงเหลี่ยมนะครับผมมีหลากหลายไซส์ให้เลือกแต่ลองดูข้างนอกมันก็จะเป็นทรงเหลี่ยมอันนี้ก็จะเป็น2ไซส์ อย่างตัวนี้ก็380ตัวนี้ก็500นะครับก็มาพร้อมกับฝาเกลียวล็อกนะครับผมฝาเกลียวล็อกก็เหมือนเช่นเคยมีสีให้เลือกนะครับหลากหลายสีแต่ว่าตัวอย่างวันนี้เรามาก็จะเป็นสีทองนะครับตัวนี้ขวดแก้วคุณสมบัติก็เขาก็สามารถบรรจุพวกอาหารอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมก็คือเป็น food grade นะครับฝานี้ก็เป็นฝาเหล็กนะครับเคลือบดีบุกตัวนี้เคลือบดีบุกในการกันสนิมนะครับตัวนี้ก็สามารถบรรจุอาหารสามารถอาหารได้เช่นเดียวกันนะครับผมสารเคลือบตัวนี้เป็น food grade นะครับผมใส่พวกอาหารที่มีความเป็นกรดเป็นด่างหรือของดองอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมรองรับทุกอย่างเลยขวดแก้วตัวนี้ ก็วันนี้ที่จะมานำเสนอตัวรูปทรงแบบนี้ครับคุณลูกค้าอาจจะดูว่ามันอาจจะเป็นรูปทรงที่แบบเรียบง่ายแบบทั่วไปตามท้องตลาดนี่ครับดูน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็มีข้อดีอยู่นะครับเหมือนกับว่าถ้าคุณลูกค้ามีลายผลิตนะครับเหมือนผลิตอาหารสักตัวหนึ่งแต่แบบอยากจะให้มันมีไซส์หลากหลายอย่างเงี้ยครับผมหมายความว่ามีไซส์ใหญ่แล้วอยากจะมีแบบไซส์เล็กบ้างเอาไว้พกพาไปทานที่อื่นเงี้ยสะดวกสบายอะไรเงี้ยนะครับสำหรับตัวเนี้ยรุ่นนี้ขวดแก้วมีรองรับหลายไซส์เลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างมาให้ดูอย่างเช่น ตัว นี้ อันนี้เป็นของที่เรา PICKPACK เราออกแบบมานะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ sizing อย่างนี้ตัวใหญ่แต่ว่าอันนี้ที่เราออกแบบจะเป็นไซส์380แล้วก็280นะครับเนี่ยเห็นได้ว่ามันเป็น กิมจินะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์กิมจิเหมือนกันแต่ว่าขนาด sizing เนี่ยเขาต่างกันก็คือตัวนี้380ตัวนี้280นะครับผมจะเห็นได้ว่าเวลาเราใช้ขวดแก้วแบบรูปแบบเดียวกันนะครับมันจะทำให้ดูเป็นซีรีส์เดียวกันมากขึ้นนะครับผมของตัวนี้ของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะดูเหมือนกับว่าจะไปทางเดียวกันกันมากขึ้นมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวไซส์เล็กผมเอาให้ดู นี่เห็นไหมครับจะดูว่าเขา รุ่นนี้เขาจะมีความหลากหลายมากนะครับในเรื่องของไซส์อย่างตัวไซส์นี้ก็100 ml ไซส์นี้ก็50 ml เหมือนถ้าลูกค้าอย่างอันนี้เหมือนเราก็จำลองว่าเราเปิดร้านอาหารเกาหลีเนาะเราก็เป็นขายบรรจุเป็นกิมจิกิมจิไซส์นี้ก็ไซส์ใหญ่หน่อย380อาจจะเป็นไซส์ครอบครัวครอบครัวหนึ่งมี 5-6 คนก็ไซส์ใหญ่หน่อยย่อลงมาอีกนะก็อาจจะแบบอยู่คนเดียวอยู่2คนอะไรอย่างนี้ก็ซื้อเป็นไซส์เล็กนี้แบ่งจำหน่ายขายได้นะครับเป็นซีรีส์เดียวกันอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นซอสนะครับผมเป็นซอสโกชูจังของเกาหลีนี่ก็ แบ่งได้เป็น100 ml แล้วก็50 ml นะครับมันจะดูเป็นแบบซีรีส์เดียวกันเวลาเราวาง shelf ด้วยกันเนี่ยถ้าสังเกตดูสมมุติเราวางกิมจิกับพวกอะไรเงี้ยด้วยกันมันก็จะดูเป็นแบบรูปทรงด้วยมันก็เลยทำให้ดูแบบเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับดูไปทางเดียวกันมากขึ้นสติกเกอร์ส่วนหนึ่งนะครับในการออกแบบ ให้มันเป็นโทนสีเป็นอะไรเงี้ยโทนเดียวกันคือเราวาง เรียงใกล้กันนะคือดูก็รู้เลยว่าเป็นแบรนด์เดียวกันเพราะว่ามันมีความแบบสอดคล้องกันนะครับผมในเรื่องของรูปร่างลักษณะขวดกับการออกแบบสติกเกอร์นี่นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุ PVC นะครับผมกันน้ำกันรอยครับผมแล้วก็การออกแบบเนี่ยสามารถปรึกษาทางดีไซน์ของทาง PICKPACK ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นตัวฉลากนะครับตรงแปะตรงตัวขวดแล้วก็มีเส้นเชื่อมต่อยาวไปแปะบนฝาด้วยนี่นะครับผมหรือจะแยกกันก็ได้เป็นฉลากแปะข้างหน้าแล้วก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งเป็นสติกเกอร์กลมๆเนี่ยแปะฝาอย่างนี้ก็ได้ ก็คือเครื่องเราสามารถ die cut ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปทรงแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบแยกกันอะไรอย่างนี้หรือตามรูปทรงตามรูปร่างต่างๆที่ลูกค้าออกแบบมาเนี่ยเครื่องเราสามารถ die cut ได้หมดอย่างตรงนี้ถ้าเกิดใช้เป็นฝาแบบเนี้ยถ้าออกแบบอย่างนี้ก็จะมีข้อดีหน่อยเวลาที่เราแบบบรรจุไปแล้วติดสติกเกอร์วางบน shelf อะครับผมมันสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าขวดของเรามันยังไม่ถูกเปิดก็คือถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยสังเกตดูว่าตรงนี้มันเชื่อมกันเวลาเราบิดสติกเกอร์ครับไอ้ตรงนี้สติกเกอร์มันก็จะขาดถูกไหมครับพอมันขาดปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าอ่ะขวดเนี้ยมันมีคนเปิดไปแล้วอะไรเงี้ยครับสามารถช่วยเราดูป้องกันได้ในระดับหนึ่งว่าโอเคขวดของเราที่เอาไปวางขายเนี่ยยังไม่ถูกเปิดนะครับยังใหม่อยู่ก็ทำนองนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีข้อดีอีก2ข้อในส่วนของการใช้ขวดเหลี่ยมนี่นะครับผมเวลา วาง shelf เนี่ยเวลาเราวางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจัดวางง่ายนะครับด้วยทรงที่มันเป็นขวดเหลี่ยมเนี่ยเวลาเราคำนวณดูพื้นที่ของ shelf หรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคำนวณง่ายนะครับง่ายกว่าขวดกลมแล้วก็เวลาที่เราแพ็คของขนส่งหรือว่าขนย้ายเนี่ยเวลาเรายัดลงกล่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคำนวณง่ายแล้วก็มีความแบบแน่นกว่าขวดกลมเพราะว่ามันจะมีพื้นที่ช่องว่างน้อยกว่าอย่างสมมติผมเอามาเรียงติดกัน นี่ครับสมมติว่าเราใส่แพ็คกล่องไปอย่างนี้นะครับเวลาขวดมันเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมครับว่าเวลามันชนกันอ่ะพื้นที่มันจะ น้อยกว่ามันจะแบบแนบกันไปหมดเลยมันจะคำนวณพื้นที่หรืออะไรเงี้ย กันได้ง่ายกว่าครับนี่ก็จะเป็นการแนะนำการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์นะครับที่เป็นซีรีส์สำหรับลูกค้าคนที่ต้องการบรรจุเป็นสินค้าที่เป็นซีรีส์นะครับผมแบบมีขนาดใหญ่แล้วอยากจะแบ่งเป็นขนาดเล็กหรือว่ามีขนาดเล็กอยู่แล้วอยากจะเพิ่มเป็นขนาดใหญ่เพื่อแบ่งเป็น sizing ของต่างๆเจาะกลุ่มลูกค้าของแต่ละประเภทนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเอามาแนะนำก็เป็นขวดแก้วตัวนี้มีไซส์หลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกได้นะครับผมทำเป็นซีรีส์เดียวกันออกแบบสติกเกอร์ก็ไปทางเดียวกันออกแบบสติกเกอร์ถ้าอยากทำเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษาทางดีไซน์ของเราได้นะครับผมของเราก็รับทั้งออกแบบแล้วก็รับทั้งปริ้นสติกเกอร์นะครับผมหรืออยากจะสั่งซื้อขวดหรือว่าสอบถามขวดแบบอื่นที่มีลักษณะแบบเป็นซีรีส์แบบนี้แต่เป็นแบบอื่นอะไรเงี้ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับใน2ช่องทางของเราเหมือนเดิมนั่นก็คือทาง Facebook แล้วก็ Line แอดนะครับผม Facebook ก็ search มาที่ได้ PICKPACK Packaging Service นะครับผมส่วน Line แอดก็ @ แล้วก็ PICKPACK นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวบรรจุภัณฑ์หรือว่าสติกเกอร์แบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามชมกันต่อไปในคลิปหน้าด้วยนะครับ OurServicesServingYourBrand ส่งมอบบริการของเราสู่แบรนด์ของคุณ PICKPACK สวัสดีครับ